ไล่ไปน้อยไล่ขึ้นไปลูกไล่ขึ้นไปเลยไล่ขึ้นไปเลยเร็ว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  ไล่ไปลูกไล่ไปน้อยไล่ขึ้นไป ไล่ขึ้นไปไล่ขึ้นไป เอาลูกไปไล่ขึ้นไปเลยลูกไป เออ เราจะลงไหนนะสอง นกเจ้าก็หลาย ตาก็เยอะ แล้วก็หลาย ใช้วิชามารเรานะสอ <laughs> กว่าจะได้ เอ้าทั้งนกอ่างสู้กันเลย อ้าวมีนกอ่างด้วยสอมาสู้ด้วย <laughs> มีนกอ่างด้วยมีนกอ่างด้วย เฮ็ดแมนไปทั่วทีบเลยสอได้ยาก นี่แหละสอสิ่งที่ตามสอ กลางพานใหญ่ตัวนี้แหละ ที่บอกอะ คู่เกิด คู่เกิดไอ้ ไอ้โดม คู่เกิดไอ้โดมสอผมต้องใช้วิชามารหลายอย่างถึงจะได้มันนะสอ <laughs> วนอยู่เป็นเกือบชั่วโมงสอ มันไม่ยอมลงสักที ผมต้องใช้วิชามารคงได้ยินนะสอ <laughs> โอ้มานี่ไอเสียงใหญ่มา ไอ้เจ้าคาลมมามา นี่แหละสิ่งสิ่งที่ตามสอ วันนี้ โอ้ตัวยังใหญ่เลย เนี่ย โอ้งามหลาย งามหลายสองามหลาย กว่าจะได้มันนะสอผมใช้วิชามารหลายอย่างนะสอ มาแล้วไม่เสียเที่ยว ห้าสิบกิโล มันมีเคล็ดลับอยู่สอ <laughs> ไอ้หื่นดึงอยู่เป็นชั่วโมงไม่ลงสอไอ้หื่นทั้ง นกเจ้าขาวเจ้าฟาง <laughs> ทั้งป่าทั้ง มีทุกอย่างสอ <laughs> อยู่กับไอ้หื่นทั้งกาก็เยอะ พ่อดูก่อนพ่อดูก่อนเดี๋ยว <laughs> โอ้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยดูกับพ่อเดี๋ยว อุ้ยอย่างงามเลยสอ อย่างสวยเลยสอเดี๋ยวลูกเดี๋ยว ไอ้หืนไอ้หืน อุ้ยขาอย่างสวยสอแล้วดูก่อน ก็จะได้มันนะสอ ขายังกับนกอินทรีเลยสอ หนุนหนุนรัดข้อสอเต็มข้อสอเต็มข้อ ของดีมันสอของดีมัน คู่เกิดคู่เกิดไอ้โดมสอไอ้โดม คู่เกิดไอ้โดมสอ เอาไอ้หืนมาจับเลยกลางป่าเลยสอกลางห้วยเลย โน่น อีกตัวหนึ่งสอ ได้ยินไหม โน่นแหละคู่อยู่นั่น แต่ตัวนั้นไม่กล้ามาหรอกสออุ้ยอย่างสวยเลยสอนกตัวนี้ พ่อดูก่อน สนับปีกหนาตึกเลยสอ สอสนับปีกเขาสอ หนาตึกเลย ดูสอ เสี้ยนด้วยมีสอดูสอ สอเต็มเลยนี่ ตัวยังใหญ่เลยสอ อืมสอดูสอ ดี ลายคอดีสอเม็ดข้าวสาร ไม่ใช่ลายอ้อมโพนนะสอแต่ตัวใหญ่มากนะสอนุ่น ตัวใหญ่ หัวสวยสอ กลางพานใหญ่ ตัวนี้หื่นไม่ไหวนะสอ โอ้ยอย่างสวยเลย หางยาวสอหางยาวนับหางกันหนึ่งสองสาม สี่ห้า หก เจ็ดแปด เก้าสิบ สิบเอ็ดเส้นนะสอ จะนับให้ดูสิบเอ็ดเส้น หนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดสิบสองโอ้สิบสองสองสิบสอง หางบานเพอเวอร์เลย สวยตัวนี้สวยสอนกตัวนี้ คอดี สวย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  เอาเงินมาเร็วเร็ว กูจะได้ของมึงอ่ะเร็ว เร็วลูกเร็วเอาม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 า เสียงมาเสียงมา เสียง เสียงมาเร็วเร็วเร็วมา มาเร็วเร็วมามามา มาเร็วเสียงเสียงมา มึงเนี่ยเร็ว เอาไงไม่ได้เขา พ่อต้องใช้วิชามารถึงถึงเอาเขาลงมึงมึงทำยังไงเอาเร็วเร็ว เอาเร็วมา อ่ะดู เงินเร็วมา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 ทุกพ่อเลยมา อ่าเร็วเร็ว เสียงมาหน่อยเสียงมาหน่อยพอละพอละเอาเสียงเสียง เร็วมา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  เร็ว เร็ว เอาเอาจักบาทซะเร็วเร็วเร็ว มึงทำยังไง มึงเอาคนลงยากแค่รอเป็นชั่วโมง บักหืนไปเข้าบ้าน ไปต่ออีก เพราะหมดสอรออยู่นั่น อุ้ยลายสวยลายคอ สอนแต่ลายคอเหรอสอ งามหลาย สู้พ่อเร็วมา เอาไหมเอาไหมเร็ว เร็ว มา เงินเร็ว ไปไป หมดสอกับอาจารย์จงรออยู่ เพื่อนนาด ปลูกแต่อ้อยอยู่นะมึงจะเป็นโรคตับแล้วนะเพื่อนนาด เขาเอาไปหมดแล้วนกดีๆ